คุณกับผมใครจะอึดกว่ากัน เพราะชีวิตมันมีมากกว่า 24 ชั่วโมง สิ่งที่ผมขาดไม่ได้ก็ Lenovo K6 Note เครื่องเนี้ยครับ เพราะงั้นแบตมือถือต้องอึด แบตชีวิตต้องพร้อม เครื่องบางสวย Material ก็ดี ขนาดก็ไม่เทอะทะ ไม่ว่าจะดูงานดูรูป Quality Full HD ขนาดเนี้ยชัดมาก battery ให้มาตั้ง 4,000 อึด หายห่วง ใช้ไปเหอะไม่ต้องกลัวหมด Power Bank เหรอ Lenovo K6 Note เร็ว แรงจริง ไม่มีหน่วง ด้วย CPU สุดแรง RAM 4 GB แรงปื๊ดๆ
ยุคนี้เขาต้องถ่ายรูปด้วยกล้องมือถือนั่นแหละ เครื่องนี้ความละเอียดสูง
กล้องหลังตั้ง 16 ล้านพิกเซล พร้อมแฟลชคู่ถ่ายสวยทุกเวลา ส่วนกล้องหน้า 8 ล้าน เซลฟี่กับสาวๆ ไม่สวยได้ไง เมมก็ให้มา 32 กิก เก็บรูปได้เพียบ จ่ายอีกไม่กี่ร้อยก็เพิ่มได้ถึง 128 กิก
เฮ้ยเธอถ่ายด้วยกันหน่อยสิรักยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
และยังมีสแกนลายนิ้วมือเพื่อความเป็นส่วนตัว ความลับก็เป็นความลับ ชีวิตอึดๆแบบผมก็ต้องโทรศัพท์แบตอึดแบบนี้ Lenovo K6 Note อึดทั้งวันอึดทั้งคืนขนาดนี้ แต่ราคาแค่ 8,990 บาท สเปคทั้ง 6 ไม่มีกั๊ก บอกเลยว่าคุ้ม Lenovo แบรนด์ระดับโลกที่ไม่เคยหยุดพัฒนาเพื่อคุณ